สวัสดีแฟนเพจทุกท่านนะครับ ก็วันนี้เราก็มาพบกันที่ช่องสอนถ่ายภาพนะฮะก็ได้ยินเสียงกันชัดเจนหรือเปล่านะฮะจากนี้ไปเนี่ยผมก็จะพยายามมาให้ได้ทุกวันศุกร์เลยนะครับเวลา 9:30 นตอนเช้านะฮะเพื่อที่จะมา แบ่งปันประสบการณ์ในการถ่ายภาพในการเล่นกล้องนะฮะ ในการเล่นกล้องเล่นเลนส์นะฮะถ่ายภาพถ่ายวิดีโอนะฮะแล้วก็หลังๆอาจจะมีการพูดถึงการไลฟ์การทำวิดีโออะไรพวกนี้ด้วยนะครับก็จะแชร์กันไปแชร์กันมาฮะช่องถ่ายภาพกับช่องถ่ายวิดีโอเพราะว่าสมัยนี้เนี่ยการถ่ายภาพกับถ่ายวิดีโอก็แทบจะเป็นเรื่องเดียวกันแล้วนะฮะ ก็ใช้หมดนะฮะกล้องทั้งกล้องใหญ่กล้องเล็กกล้องมือถือกล้องทุกอย่างเนี่ยใช้หมดนะครับก็ในช่วงที่ผ่านมาเนี่ยฮะมีสถานการณ์โควิดนะฮะซึ่งพวกเราก็อาจจะไม่ค่อยได้ไปเที่ยวต่างประเทศมากนะฮะตัวผมเองก็เช่นเดียวกันนะครับก็ติดอยู่ตรงนี้ฮะไปไหนไม่ได้ก็เอาภาพเก่าๆเนี่ยฮะมาแต่งก็เพลินดีเหมือนกันนะฮะเราก็มาเรียนรู้เทคนิคการแต่งภาพในช่วงที่เราไปไหนไม่ค่อยได้นะฮะแล้วก็ช่วงหลังๆเนี่ยก็ไปถ่ายที่ทะเลเมืองไทยนะครับก็ถ่ายมาเยอะพอถ่ายมาเนี่ยบางทีมันถ่ายมามันอาจจะไม่ค่อยได้ดั่งใจนะฮะเราก็มาแต่งเพิ่มให้มันสวยงามมากขึ้นนะครับโอเคก็ขอสวัสดีทุกท่านนะครับก็มีสมาชิกเข้ามาแล้วบางส่วนนะฮะ ผมก็จะเริ่มเลยแล้วกันนะฮะ ผมก็จะเริ่มเลยนะฮะวันนี้เราก็จะใช้โปรแกรม Luminar 4 นะฮะผมก็จะตัดหน้าจอนะฮะมาที่ตรงนี้เพื่อนๆได้ยินเสียงชัดเจนกันไหมฮะพิมพ์มาบอกได้ด้วยนะครับ ผมก็จะได้ ว่ากันไปเรื่อยๆถ้าเกิดเสียงขาดเมื่อไหร่ก็บอกมาเลยนะครับก็อย่างนี้ชัดเจนไหมฮะถ้าเกิดอย่างนี้ก็เห็นหน้าผมด้วยนะฮะผมก็นั่งอยู่ตรงนี้นะครับ ก็มีอะไรก็สามารถเขียนมาถามได้เกี่ยวกับการถ่ายภาพจริงๆวันนี้เนี่ยฮะตอนแรกผมตั้งใจที่จะพูดคุยเรื่องการเลือกซื้อกล้องนะฮะเผื่อใครที่กำลังคิดอยากจะมาอยู่ในวงการการเล่นกล้องนี่นะฮะมันก็เป็นงานอดิเรกชนิดหนึ่งซึ่งก็ทำให้เรามีความเพลิดเพลินนะฮะก็ซื้อกล้องนี่นะฮะ มันก็ต้องอาจจะต้องคิดนิดหน่อยนึงนะฮะว่าเรามีหลักในการเลือกกล้องเลือกเลนส์อะไรพวกนี้ยังไงนะฮะแล้วมันเหมาะกับเราหรือเปล่ากล้องที่คุ้มค่าที่สุดก็คือกล้องที่เรา ถ่ายบ่อยที่สุดนะฮะซื้อมาแล้วใช้คุ้มนะบางกล้องนี่ซื้อมาแล้วนานๆใช้ทีมันก็ไม่ค่อยคุ้มนะฮะ จะซื้อทุกอย่างก็ จริงๆถ้าเกิดเงินเยอะก็ทำได้นะฮะแต่ว่าสำหรับคนที่อาจจะไม่ได้มีเงินเหลือใช้นะฮะก็จะซื้อของแต่ละอย่างนี้อาจจะต้องคิดให้ ละเอียดละเอียดหน่อยนะฮะซื้อมาก็ต้องใช้ให้คุ้มค่าให้มีความเพลิดเพลินสูงสุดนะครับ ถ้าเกิดซื้อทุกอย่างที่ขวางหน้านี่มันก็จะเปลืองมากเลยนะเพราะว่ากล้องเนี่ยมันไม่ได้มีแค่กล้องสมมติเราเล่นกล้องยี่ห้อแคนนอนปั๊บมันก็มีเลนส์ตามมาด้วยไม่รู้เท่าไหร่ฮะเยอะเป็นร้อยๆตัวเลยนะฮะ ผมก็เคยบ้าเลือดนะฮะซื้อเลนส์มันทุกเดือนเลยนะฮะเดือนละตัวเดือนละตัวนะฮะท้ายสุดไปเล่นกล้องนิคอนอีกพอเล่นกล้องนิคอนปั๊บเลนส์แคนนอนใช้ไม่ได้ก็ต้องไปตามซื้อเลนส์นิคอนอีกนะฮะก็พอเล่นหลายยี่ห้อปั๊บมันก็จะ ต้องมีเลนส์ตามมาด้วยนะเพราะเราเล่นกล้องลักษณะนี้นะครับ หลังๆเนี่ยนะฮะก็ได้ใช้แค่กล้องเก่าๆกับเลนส์เก่าๆนะฮะกล้องใหม่เนี่ยเดี๋ยวนี้ไม่ค่อยได้ซื้อบ่อยนะฮะนานๆหลายๆปีเนี่ยซื้อทีนึงนะฮะก็จะมาแชร์ประสบการณ์นะฮะว่าเวลาเราเล่นกล้องเนี่ยเราจะใช้ยังไงนะครับ โอเคแต่วันนี้เนี่ยหัวข้อของเราก็คือการแต่งภาพนะฮะผมก็ได้เลือกภาพนี้นะฮะ มาประมาณบางส่วนนะฮะสำหรับคนที่ไม่เคยใช้โปรแกรม Luminar 4 เนี่ยนะฮะมันเป็นโปรแกรมอยู่ตรงนี้เนี่ยนะครับ Luminar 4 คือตัวนี้นะฮะ เอาไว้แต่งภาพโดยเฉพาะซึ่งง่ายมากๆแล้วแต่งได้สวยมากๆนะฮะคือ ถ้าเกิดเป็นโปรแกรมอื่นมันก็แต่งได้เหมือนกันฮะแต่มันต้องใช้ฝีมือพอสมควรแต่ว่าโปรแกรมนี้ไม่ต้องใช้ฝีมือเลยนะฮะผมกด ง่ายๆเนี่ยมันก็เรียบร้อยแล้วนะฮะโอเควันนี้จะมาเน้นเรื่องของทะเลนะผมก็จะทำให้ดูทีละภาพเลยนะฮะ สมมุติว่าเราถ่ายอันนี้มานะฮะ แล้วก็ใช้พรมข้างบนนี้นะฮะ แรกเริ่มเนี่ยผมก็เพิ่มโฟลเดอร์เข้ามาก่อน add folder นะฮะผมก็ทำโฟลเดอร์เนี่ยเป็นภาพตัวอย่างไว้แล้วแหละนะครับ แล้วก็ add folder มานะฮะเลือกโฟลเดอร์ที่เราต้องการเข้าไปพอเราเลือกเสร็จเนี่ยมันจะมาอยู่ข้างล่างตรงนี้เนี่ยผมเพิ่มไว้เป็นร้อยๆโฟลเดอร์เลยนะฮะ พอมันมาอยู่ตรงนี้ปั๊บเนี่ยเราก็ ผมก็เอาภาพที่จะมาโชว์ในวันนี้ครับคือเขียนว่าสำหรับแต่งนะฮะสำหรับแต่ง นะฮะแล้วก็ไอ้ตรงปุ่มข้างบนตรงนี้นี่นะครับก็คือเป็นการเลือกระหว่างภาพเดียวกับหลายภาพ นะถ้าเกิดอย่างนี้นะฮะไอ้หลายๆภาพมันก็จะมาอยู่ทางซ้ายนะฮะแต่ถ้าเกิดกดอย่างนี้เนี่ยหลายๆภาพเนี่ยนะฮะเป็นแคตตาล็อกก็จะมาอยู่ตรงนี้ลองดูโฟลเดอร์ที่มีภาพเยอะๆนะฮะอย่างโฟลเดอร์นี้เป็นต้นนะฮะ อย่างนี้ก็คือผมกดปุ่มบนนี้นะฮะมันก็จะโชว์หลายๆภาพครับแต่ถ้าเกิดผมกดปุ่มที่โชว์ภาพเดียว กดนี่นะฮะมันก็จะมาอยู่ทางซ้ายมือแทนสมมติเราจะเลือกภาพอื่นแล้วก็กรอลงมานะกรอตรงนี้ลงมานะครับ นะครับโอเคเรากลับมาที่ โฟลเดอร์สำหรับแต่งภาพของเรานะฮะ โอเคยกตัวอย่างว่าสมมุติผมต้องการที่จะแต่ง เดี๋ยวจะโชว์ให้ดูหลายๆภาพนะเอาภาพนี้ก่อนเลยแล้วกันฮะภาพแรกตามหัวข้อที่เรากำหนดไว้ในวันนี้นะครับ ตอนนี้ก็มีสมาชิกเข้ามาหลายท่านนะก็ขอสวัสดีนะครับ โอเค สมมุติว่าผมต้องการจะแต่งภาพนี้นะฮะวันนี้เอาอย่างง่ายสุดเลยนะฮะวันก่อนนี้ผมมีทำคลิปเปลี่ยนท้องฟ้าไปแล้วแต่วันนี้จะเอาแบบไม่เปลี่ยนเลยนะฮะ ตรงข้างล่างนี้นะฮะ มันก็จะมีเป็นเขาเรียกว่าเป็น template สำเร็จรูปนะฮะเป็น looks นะฮะเป็น looks ของ Luminar นะฮะซึ่งเขาขึ้นมาให้เราเลือกนะครับถ้าเกิดของเราเนี่ยมันมีน้อยนะฮะให้เรากดตรงนี้ นะฮะแล้วก็เลือก all Luminar looks เลยนะฮะถ้าเกิดของเราอาจจะตอนแรกอาจจะมีแค่ไม่กี่อันนะฮะตรงนี้นะฮะข้างล่างนี้กรอไปกรอมาเนี่ยมีประมาณ 7-8 อันก็หมดแล้วเนี่ยฮะให้กดตรงนี้นะครับแล้วก็เลือก all เลย all Luminar looks ก็คือทั้งหมดเลยนะครับทั้งหมดเลย แล้วก็ถ้าเกิดเป็นพวกทะเลนะฮะ เป็นภาพทะเลมีท้องฟ้าอ่อนๆอย่างนี้นี่นะฮะ ท้องฟ้าเราเนี่ยอันนี้ถือว่าค่อนข้างที่จะใช้ได้อยู่แล้วนะไม่ได้เลวมากถ้าเกิดท้องฟ้าเราถ่ายมานะฮะ มัน under มากเราจนเราต้องเร่งให้มัน over พอ พวกฉากหน้าพอดีปั๊บนะฮะท้องฟ้ามันจะขาววอกอย่างนั้นเนี่ยฮะเราก็ไปเปลี่ยนท้องฟ้าเอานะครับก็เดี๋ยวผมจะโชว์ให้ดูนะครับแต่อันนี้เรียกว่าท้องฟ้าเนี่ยพอใช้ได้อยู่แล้วนะฮะเราก็มีหน้าที่เลือกแค่ข้างล่างเองสำหรับใครที่เคยใช้โปรแกรมในมือถืออยู่บ่อยๆนะฮะอันนี้คล้ายๆกันฮะเป็น template มาให้เราเลือกเห็นไหมฮะเราแค่กดตรงนี้เข้าไปฮะเอาเมาส์ไปคลิกไปจิ้มดูนะฮะว่าแบบไหนที่เราชอบ เวลาการแต่งภาพหาดทรายที่มีท้องฟ้าแล้วก็ทะเลนะฮะผมจะชอบอยู่2อย่างนะอย่างแรกก็คือ AI Enhance นี่นะครับ AI Enhance ก็คือ เป็นระบบ AI ของมันนี่นะฮะแล้วก็เร่งทุกอย่างมันขึ้นมาเลยนะฮะ เวลาเราใช้งานเราก็กดเข้าไปนะฮะแค่นี้ก็เสร็จแล้วนะครับแต่ว่าอันนี้เนี่ยฮะเวลาเอาไปโชว์เนี่ยคนจะดูบอกว่ามันเวอร์นิดหน่อยนะฮะตรงนี้มันจะมี slider นะฮะเราสามารถที่จะลดความเข้มข้นของสีได้เราก็อาจจะไม่ได้เร่งแรงมากนะฮะผมอาจจะเร่งนิดนิดหน่อยก็คือเท่านี้นะฮะถ้าเกิดเราเร่งมาแรงๆก็จะเป็นประมาณเท่านี้นะฮะอันนี้ก็คือสิ่งที่ผมชอบใช้นะครับ อันนี้ผมทำเป็นตัวอย่างให้ดูนะครับดังนั้นผมจะเร่งให้มันแรงๆเลยเวอร์ๆนิดหน่อยนะครับแต่เวลาทำจริงก็ไม่ต้องเร่งแรงมากนะอาจจะประมาณแค่ 70% ก็พอแล้วนะฮะ ผมจะโชว์ภาพให้ดูว่าก่อนทำกับหลังทำเป็นยังไงนะฮะกดข้างบนนี้ที่มันเป็นรูปซ้ายขวานี่นะครับอันนี้คือ before กับ after เห็นไหมฮะพวกสีต่างๆมันจะเร่งขึ้นมานะฮะเห็นไหมครับ โอเคอันนี้สมมุติว่าผมจะทำให้ดูอีกอันหนึ่งนะฮะ อันนี้เป็นอย่างหนึ่งที่ผมชอบใช้อีกอันหนึ่งที่ชอบใช้มากเลยแล้วก็ส่วนมากจะแต่งพวกฟ้ากับทะเลเนี่ยได้สวยมากๆเลยก็คือ Aerial Dreamy จำชื่อไว้นะฮะ Aerial Dreamy นี่อันนี้จริงๆแล้วเนี่ยเราก็สามารถที่ไปกดเลือกของเราเองก็ได้นะกดปั๊บมันก็จะโชว์เป็นภาพตัวอย่างให้เราดูนะครับ เรากดไปทีละอย่างเห็นไหมครับบางอันเนี่ยมันจะจืดๆบางอันมันก็จะเวอร์กันไปซึ่งผมไม่ชอบนะฮะ อันนี้นะฮะลอง Aerial Dreamy นี่ฮะจำชื่อนี้ไว้เลยนะ <laughs> ผมใช้บ่อยมากๆไอ้ที่ผมเอาไปโชว์ในเพจของเราเนี่ยนะฮะหรือเอาไปใช้งานต่างๆเนี่ยผมจะใช้อันนี้แล้วก็ ตรงนี้เนี่ยมันจะแบบออกเหมือนกับดูชวนฝันนิดหน่อยนะดูชวนฝันเหมาะกับการที่เราใช้ฉากทะเลกับ ท้องฟ้าเนี่ยนะฮะอันนี้จะเหมาะมากๆเลยทำมาเนี่ย 90% สวยทุกรูปนะครับสวยทุกรูปแล้วผมจะกดให้ดูนะฮะว่าก่อนทำก่อนหลังทำเป็นยังไง ก่อนทำเนี่ยภาพมันจะดูแข็งๆเห็นไหมฮะพอทำเสร็จปั๊บภาพมันจะดู soft ๆนุ่มๆนะฮะโอเคเดี๋ยวผมจะทำภาพอื่นให้ดูนะครับ นะอันนี้นะฮะ Aerial Dreamy สมมุติทำภาพนี้นะครับ อันนี้นะฮะไม่ต้องทำอะไรเลยกดปั๊บนะฮะกดปั๊บเนี่ยฮะมากด Aerial Dreamy ปุ่มเดียวจบเลยฮะ ปุ่มเดียวจบ นะฮะอันนี้เราไม่ได้เปลี่ยนท้องฟ้าอะไรด้วยนะฮะอันนี้ถ้าเกิดรู้สึกว่ามันรุนแรงไปนะฮะเราก็ลดได้ ลดลงมาได้ไม่ให้มันเวอร์มาก นะฮะแต่ส่วนมากเนี่ยทีเดียวจบ นะส่วนมากผมก็จะเร่งแรงๆหน่อยนะเพราะว่าส่วนมาก Aerial Dreamy นี่นะฮะ ไม่ว่าจะเร่งแรงหรือเร่งเบาเนี่ยมันก็จะไม่เวอร์มากไม่เหมือนกับAI Enhance นี่นะฮะอันนี้เนี่ยถ้าเกิดเร่งแรงเนี่ยมันจะดูโอเวอร์นะแต่ว่าตัวนี้เนี่ยไม่เวอร์ นะจริงๆเพื่อนๆเนี่ยฮะสามารถกดดูได้เลยว่าตัวเองเนี่ยชอบสไตล์ไหน แต่บางอันเนี่ยนะฮะ ที่เป็นทะเลกับท้องฟ้าเนี่ย ผมลองกดมาเกือบหมดแล้วฮะว่างๆก็นั่งกดเกือบหมดบางอันเนี่ยเร่งสวยมากเกินไปมันจะกลายเป็นการ์ตูนนะฮะมันจะกลายเป็นการ์ตูนมากเกิน ซึ่งอย่างนี้เห็นไหมอันนี้ก็สวยนะฮะไม่ใช่ไม่สวยแต่ว่ามันจะดูหลอกๆไงไม่รู้นะแต่ถ้าเกิดเป็น Dreamy เนี่ยมันเหมือนกับ ภาพมันชวนฝันแล้วก็สีมันจะ soft ๆไม่เวอร์มากนะครับโอเค เดี๋ยวผมก็จะทำให้ดูอีกสักหลายๆภาพเลยนะฮะอย่างภาพนี้นี่นะฮะภาพมันจะดูจืดๆเห็นไหมฮะภาพมันจะดูจืดๆเราก็กด Aerial Dreamy เข้าไป แค่นี้เองก็เรียบร้อยแล้วภาพมันก็จะดูสวยขึ้นมาเห็นไหมฮะภาพมันจะดูสวยขึ้นมาทันทีเลย คราวนี้ถ้าเกิดเราต้องการจะ crop จะ curve นะฮะจะ crop จะ curve เราอาจจะ crop มาแค่นี้ นะฮะก็สามารถกดเข้าไปที่ edit นะตรงนี้ edit เดี๋ยวผมทำให้ดูนะครับ edit นี่นะครับแล้วก็ไปที่ตรงที่มันเป็นดินสออะไรพวกนี้เนี่ยนะฮะ ตรงนี้มันจะเป็นแถบเครื่องมือเป็นหมวดหมู่ต่างๆนะถ้าเกิดเป็นการเปลี่ยนท้องฟ้าที่ผมเคยทำให้ดูแล้วก็คือตรงนี้นะฮะเราสามารถที่จะยกท้องฟ้ามาเปลี่ยนใหม่หมดเลยแต่ว่าอันนี้กรณีนี้ท้องฟ้าของเราเนี่ยค่อนข้างจะดีอยู่แล้วดังนั้นผมไม่เปลี่ยนนะครับ ผมก็จะมาแค่ crop เฉยๆนะแล้วก็มากดตรง crop ตรงนี้นะครับ crop แล้วก็ เอาตามใจชอบเลยนะฮะ aspect ratio หลายคนที่แต่งภาพก็คงจะต้องรู้คำนี้นะฮะ aspect ratio ก็คืออัตราส่วนภาพ กว้างเท่าไหร่ สูงเท่าไหร่นะฮะ กว้างคูณยาวเท่าไหร่พูดง่ายๆนะฮะถ้าเกิดมันเป็นแบบ original นะฮะสมมุติเราขยับไปเนี่ยมันก็จะเป็นอัตราส่วนเดิมสมมุติมัน4:3มันก็จะ4:3หรือ3:2ก็จะเท่าเดิมตลอดถ้าเกิดเราต้องการจะนำไปเป็นพวก ภาพประกอบใน YouTube นะซึ่งเป็นภาพแบบ16:9นะฮะเราก็ต้องเปลี่ยนเป็น 16:9 อันนี้เป็นรูปแบบที่เป็นมาตรฐานในปัจจุบันเลยนะฮะ16:9ทีวีทุกคนเป็นอย่างนี้หมด ทีวีทุกคนที่บ้านเนี่ยเป็นอย่างนี้หมดนะครับ ดังนั้นถ้าเกิดเอาภาพจะไปใส่ใน YouTube เนี่ยก็ควรจะต้องเป็นอย่างนี้นะครับ โอเค กดดันตรงนี้นะฮะดัน เสร็จแล้ว ก็จะได้ภาพที่ผมเอาไปใช้อยู่เป็นประจำนะฮะ ก็จะดูมันจะดูออกชวนฝันนิดหน่อยเปิดก่อนทำให้ดูนะฮะเห็นไหมฮะ ภาพมันจะดูดีขึ้นมาทันทีเลยโดยการที่กดปุ่มเดียวเท่านั้นเองนะฮะ เป็นอะไรที่ง่ายมากๆเลยนะครับโอเคเดี๋ยวผมจะทำให้ดูอีกสัก 2-3 ภาพแล้วกันนะฮะ สมมติภาพนี้นะภาพนี้ไม่สวยเลย ภาพนี้เห็นไหมฮะอันนี้ก็คือที่ผมพูดไว้ตอนแรกก็คือภาพที่ถ่ายมาแล้ว เนื่องจากมันมืดมากนะฮะเราต้องการให้ตรงนี้เนี่ยมันพอดีนะฮะ ต้องการให้ตรงนี้พอดี ดังนั้นไอ้พวกท้องฟ้าเนี่ยมันก็จะ โอเวอร์จนขาววอกมองไม่เห็นเลยนะเป็นภาพที่เราเจอบ่อยมากนะฮะในช่วง หน้าฝนนะฮะครึ้มๆเนี่ยเราจะเจอลักษณะนี้บ่อยมากนะฮะ หรือการถ่ายย้อนแสงเนี่ยอย่างนี้ประจำครับ ถ้าเกิดเจอท้องฟ้าขาววอกนี่นะผมจะเปลี่ยนทั้งท้องฟ้าเลยนะทำให้ดูนะฮะจริงๆเคยทำให้ดูแล้วแต่ว่าเดี๋ยวจะทบทวนนะเผื่อใครไม่ได้ดูคลิปเก่านะกดปุ่มนี้นะฮะ ปุ่มด้านขวานี้นะก่อนอื่นเราต้องมากด edit ตรงนี้ก่อน edit ตรงนี้นะฮะแล้วก็มากดอันที่2นี่นะครับแล้วก็ AI Sky Replacement นะฮะแล้วก็เลือก Sky Selection นะฮะ เราเข้าไปเลยฮะ จะเอาท้องฟ้าอันไหน นะฮะบางอันมันก็จะทำมาแล้วจะดู over ดังนั้นเราก็อาจจะต้องเลือกนิดหน่อย นะเลือกนิดหน่อยว่าอันไหนที่มันไม่เวอร์ นะเพราะถ้าเกิดเวอร์ไปมันก็ไม่สวยนะฮะ โอเค เสร็จปั๊บ นะครับ เราก็ออกมานะครับโอเค คราวนี้เดี๋ยวลองดูภาพอื่นบ้างนะฮะ ถ้าเกิดเป็นภาพที่น้ำใสๆอันนี้ผมไปถ่ายที่เรียกว่าเกาะเสม็ดนะฮะเกาะเสม็ดอยู่ใกล้ๆนี่เองนะฮะน้ำใสๆนะครับน้ำใสๆเนี่ยผมจะใช้ตัว AI Dreamy ให้ดูนะฮะทีเดียวเรียบร้อย เห็นไหมฮะ ถ้าเกิดมันทำให้หน้าเราเวอร์ไปหน่อยนึงนะฮะเราลดลงมาหน่อย นะฮะหรือจะใช้เป็น เนี่ย AI Enhance นะฮะ ก็ส่วนมากก็ใช้อยู่2ตัวนี้นะฮะ จริงๆแล้วเนี่ยเราก็สามารถกดอันอื่นได้ นะ อาจจะส่วนมากใช้ AI แต่ใช้ Aerial Dreamy นี่ก็ค่อนข้างที่จะโอเคแล้วนะครับ ลองดูอันอื่นนะฮะ ลองดูภาพนี้ ภาพนี้ก็เป็นชายหาดกับทะเลอันนี้เป็นไปทางภาคใต้บ้างนะฮะไปทางภาคใต้นี่เขาเรียกว่าเกาะ ทรายเม็ดแรกนะฮะขับรถลงไปทางภาคใต้ไปเรื่อยๆนะมันจะเป็นดินโคลนหมดเลยไปทางสมุทรสาครสมุทรสงครามไปเพชรบุรีเลยฮะเป็นโคลนหมดเลยฮะทะเลไม่ work สักแห่งหนึ่งแล้วก็ไปเรื่อยๆจนไปถึงหาดหาดหนึ่งที่เรียกว่าหาดทรายเม็ดแรกตอนแรกผมงงฮะทำไมถึงมีทรายเม็ดเดียวนะฮะจริงๆไม่ใช่ฮะจริงๆหาดนี้ตั้งชื่อเพราะว่าเป็นหาดที่ จะพบทรายเป็นครั้งแรกนะฮะก่อนหน้านี้ไม่ต้องไปหาฮะเป็นโคลนทั้งนั้นไม่มีทรายนะครับจากนี้เป็นต้นไปจนถึงภาคใต้เลยนะฮะทรายทั้งหมดนะเป็นทรายทั้งหมด เพราะฉะนั้นเขาเลยเรียกว่าหาดทรายเม็ดแรกอันนี้ ผมก็จะเปลี่ยนให้ดูนะฮะ ถ้าเกิดเราใช้ AI Enhance ก็จะได้ประมาณนี้แต่ถ้าเกิดเป็นอย่างนี้นี่นะฮะผมบางทีผมจะชอบเป็นพวก dramatic มากกว่า คือแต่งให้มันไม่มันเว่อร์ๆหน่อยไม่ค่อยเหมือนจริงนะฮะแต่ว่าพวก contrast พวกนี้มันจะค่อนข้างจัด นะบางที contrast จัดมันจะทำให้ก้อนเมฆของเราเนี้ยออกมาเป็นก้อนๆ นะเวลา contrast จัดนี่นะครับ พอออกมาเป็นก้อนๆเนี่ยบางทีมันดูมันก็ สวยดีนะฮะหรืออย่างอันนี้นะฮะ กดเข้าไปดูนะครับ อันนี้เวอร์นะฮะไม่สวย นะฮะหรือเป็น Arial Bold นี่ก็เช่นเดียวกันนะเป็น contrast จัดแต่ว่ามันก็ยัง สีไม่จืดมากนะฮะแต่ภาพพวกนี้เนี่ยมันก็อาจจะดูคล้ายๆภาพเขียนนิดหน่อยมันจะไม่ค่อยเหมือนกับภาพถ่ายนะฮะ มันจะไม่ค่อยเหมือนกับภาพถ่ายแต่ว่าบางครั้งเนี่ยอย่างภาพเนี่ยผมก็จะแต่งงี้นะฮะแล้วผมลงเลยนะฮะเอาอย่างนี้ก็ดูสวยดีเหมือนกันแปลกดีนะฮะคราวนี้ถ้าเกิดขนาดเราไม่ได้ เป็นขนาดที่ถูกต้องนะฮะเราก็มา crop แล้วก็เลือกอัตราส่วนภาพนะ aspect ratio นะฮะเลือก 16:9 แล้วก็วางให้มันเหมาะ ส่วนมากเวลาถ่ายทะเลนะฮะเขาจะไม่นิยมเอาขอบฟ้านี่ไว้ตรงกลางขอบฟ้าทุกภาพที่ถ่ายมาจะต้องตรงนะฮะเหมือนกับที่ผมเน้นบ่อยๆ การถ่ายภาพทะเลที่ดีนะฮะขอบฟ้าจะต้องตรงอย่าเอียงถ้าเกิดเอียงต้องเอียงไปเยอะๆเลยนะอย่าเอียงนิดๆหน่อยๆอันนั้นเขาจะนึกว่าเราเกิดความผิดพลาดนะถ้าเอียงต้องจงใจเอียงเยอะๆไปเลยแต่ว่าเขาไม่ค่อยนิยมนะฮะแล้วก็เวลา crop เนี่ยฮะเขาก็ไม่นิยมเอาขอบฟ้าเนี่ยมาไว้ตรงกลางเด๊ะๆอย่างนี้เขาไม่นิยมนะเขาจะนิยมเอาขอบฟ้าเนี่ยไว้1 ใน 3จะบนหรือจะล่างก็แล้วแต่นะฮะ อันนี้ถ้าเกิดท้องฟ้าสวยก็จะเอาท้องฟ้าเหลือเยอะๆอย่างนี้นะครับอันนี้คือกด3ส่วนนะฮะจุดตัด9ช่องนี้นะฮะ เราก็ใช้เส้นนี้กับเส้นนี้นะฮะ เส้นนี้เนี่ยนะครับมันควรจะที่จะมาอยู่บนขอบฟ้าถ้าเกิดภาพนั้นท้องฟ้าสวยนะแต่ถ้าภาพนั้นเนี่ยนะฮะเราจะเน้นพื้นดินหรือหาดทรายเนี่ยนะเราก็เอาเส้นข้างบนเนี่ยมาไว้ให้ตรงกับตรงนี้ นะยกตัวอย่างอย่างนี้เป็นต้นนะครับถ้าเกิดข้างล่างเนี่ยสวยนะอันนี้ทำได้ทั้ง2อย่างนะฮะภาพนี้ทำได้ทั้ง2อย่าง อาจจะทำมาเป็น2ภาพเลยก็ได้นะครับสมมติผมเอาอันนี้นะกดดัน มันก็ crop ให้เราเรียบร้อยนะก็เป็นอย่างนี้นะครับหาดทรายเม็ดแรกนะฮะ ลองดูก่อนทำกับหลังทำนะว่าเป็นยังไงเห็นไหมฮะว่ามัน over ขึ้นเยอะเลย ไอ้พวก contrast ต่างๆตรงนี้นะฮะมันจะเห็นแบบชัดมากเลยนะฮะมันจะเร่งขึ้นมา มันจะเร่งขึ้นมาถ้าเกิดใครชอบอย่างนี้ก็ทำอย่างนี้ไปนะคนดูก็จะตกใจ <laughs> แรกๆเห็นปั๊บตกใจเขาก็จะหยุดดูภาพเรานะเป็นการดึงความสนใจคนนะซึ่งมันไม่เหมือนจริงนะฮะภาพพวกนี้แต่งมาแล้วมันไม่เหมือนจริงนะฮะถ้าเกิดเหมือนจริงก็ไปกด Dreamy เหมือนจริงนะฮะก็จะได้อย่างนี้นะถ้าเกิดกด Dreamy นะถ้าเกิดเป็นโบก็จะได้อย่างนี้ ฮะก็แล้วแต่ชอบนะครับโอเคเดี๋ยวลองทำดูอีกสัก 2-3 ภาพแล้วกันนะฮะ ภาพนี้นะฮะอันนี้เป็นหาดเจ้าสำราญนะฮะหาดเจ้าสำราญเป็นยังไงครับถ่ายมาข้างหน้า under นิดหน่อยนะฮะข้างหน้า under นิดหน่อยแต่ถ้าเกิดเร่งข้างหน้าให้มัน over มาก ท้องฟ้าก็ขาวจั๊วะ นะฮะเพราะฉะนั้นผมก็จะชอบถ่ายมา under นิดหน่อยนะฮะเรามาแต่งทีหลังฮะ เราก็เลือกเอาเลยฮะชอบแบบไหนอันนี้ชอบไหม enhance เนี่ยนะฮะ ดูแล้วสีเวอร์นะฮะเอา dreamy Dreamy สวยทันทีเลยนะฮะสวยทันทีเลยแทบจะไม่ต้องทำอะไรเลยนะฮะแทบจะไม่ต้องทำอะไรเลยนะครับ โอเคจากนั้นนี่นะฮะผมอาจจะ เร่งความสว่างนิดนึงก็ได้นะฮะมากดตรง professional นี่ก็ได้นะฮะ มาเร่ง ให้มันสว่างขึ้นนิดหน่อยก็ได้หรือจะเร่งอะไรต่างๆเหล่านี้แล้วแต่เรานะฮะ ก็ได้นี่ผมทำให้ดูอย่างเร็วๆไม่ต้องทำอะไรเลยนะครับ โอเค ต่อมานะฮะอันนี้จะทำให้ดูเป็นภาพสุดท้ายแล้วนะครับภาพนี้ ก็คือที่เดียวกับเมื่อกี้เนี่ยฮะหาดทรายเม็ดแรกนะฮะถ้าเกิดไม่ทำเห็นไหมฮะมันจะดูจืดๆไม่ค่อยสวยนะฮะแล้วก็มาทำอะไรสักหน่อยหนึ่งนะฮะกด Aerial Dreamy เข้าไป ก็คืออันที่เราใช้ประจำนะฮะ ก็จะดูสวยขึ้นมาทันทีเลยหรือจะลอง Aerial Bold ก็ได้นะฮะ Aerial Bold ก็จะประมาณนี้มันแรงเกินนะฮะลอง Arial Golden จริงๆเนื้อหาในวันนี้เนี่ยฮะมันเป็นเนื้อหาที่ง่ายมากเลยใครที่ใช้โปรแกรมแต่งภาพบนมือถืออยู่แล้วเนี่ยก็แทบจะใช้เป็นทันทีเลยนะฮะแต่ว่าผมมาโชว์ให้ดูว่าการแต่งบนคอมพิวเตอร์เนี่ยมันสามารถปรับแต่งอะไรได้มากกว่าแล้วก็มันง่ายกว่าในมือถืออีกนะฮะแต่ว่า มันก็เหมาะสำหรับตอนที่เราไม่ค่อยได้ไปถ่ายภาพนะฮะจริงๆเราชอบที่จะไปถ่ายภาพมากกว่าแต่งภาพนะแต่หลังๆเนี่ยมันไม่ค่อยได้ไปเที่ยวนะติดอยู่กับบ้านเนี่ยฮะติดตรงนี้ไปเที่ยวไหนไม่ได้นะฮะมันก็เลยภาพหมด <laughs> ภาพที่ถ่ายมาใหม่ๆนี่มันหมดเราก็ต้องไปขุดเอาภาพเก่าๆที่ถ่ายไว้ต้องเป็น 10-20 ปีแล้วฮะบางทีเอาภาพเมื่อ 20 ปีที่แล้วมาแต่งโอ้โหเอาไปโชว์นี่คนถามบอกไปถ่ายมาจากไหน <laughs> นะเพราะสมัยก่อนเราถ่ายไม่สวยนะฮะพอถ่ายไม่สวยปั๊บเราก็เก็บเอาไว้ไม่ได้โชว์นะฮะ แล้วก็พอเราเอามาแต่งปั๊บอ้าวแต่งเสร็จกลายเป็นสวยไป <laughs> มันก็เป็นอย่างนี้นะฮะเพราะฉะนั้นภาพทุกภาพนะฮะผมถ่ายภาพมาแล้วหลายสิบปีนะฮะไม่เคยลบนะครับไม่เคยลบ มันเป็นระบบดิจิตอลนี่นะครับเพิ่งจะประมาณสัก20 ปีมาเนี่ยไม่เคยลบแม้แต่ภาพเดียวนะฮะไม่เคยลบก็เก็บไว้หมดนะฮะภาพดีภาพห่วยนี่เก็บไว้หมดนะฮะเพราะว่าอนาคตเนี่ยเราเอามาแต่งได้นะฮะโดยเฉพาะภาพพวกลูกๆหลานๆเนี่ยนะภาพลูกนี่มีหมดตั้งแต่เกิดเลยนะฮะตั้งแต่เกิดไม่เคยลบนะฮะแล้วก็อนาคตเนี่ยถ้าเกิดมันมีโปรแกรมแต่งภาพดีๆเราก็เอามาใช้งานได้นะครับส่วนพวกภาพที่เป็นฟิล์มนะฟิล์มทุกม้วนผมก็ยังเก็บไว้อยู่นะฮะแล้วก็พวกภาพที่ปริ้นออกมา ในเป็นสมุดเป็นกระดาษเป็นแผ่นๆนะฮะเราก็เก็บเอาไว้นะฮะกระจายไว้ตามที่ต่างๆนะเผื่อที่หนึ่งมันเกิดเจ๊งขึ้นมาปลวกกินนะจะได้ไม่หายหมดผมกระจายไว้หลายที่นะฮะหลายบ้าน อยู่ห่างกันนะฮะเวลาเจ๊งทีจะได้ไม่หายหมดแล้วก็เวลามีเวลาเนี่ยบางครั้งผมก็เอาภาพเก่าๆนี้นะฮะมาสแกนเข้าเป็นระบบดิจิตอลคอมพิวเตอร์ไว้นะฮะเป็นไฟล์เสร็จปั๊บผมก็โอนไฟล์นี่นะฮะเอาเข้าไปเก็บไว้ในคลาวด์ด้วยเผื่อคอมพิวเตอร์เราเจ๊งนะฮะทุกภาพที่ผมเก็บไว้นี่นะฮะจะมี backup อย่างน้อย 2-3 Copy นะฮะมี 2-3 ชุดเพราะฉะนั้นฮาร์ดดิสก์เราจะเยอะมากนะฮะแล้วก็ มีบางส่วนผมก็จะอัพขึ้นไป save เก็บไว้ ใน Google Drive ด้วย Google Photo นะฮะ Google Photo ซึ่งทำเป็นแบบ High Quality นะฮะ ปัจจุบันนี้เนี่ยยังฟรีอยู่นะฮะ เก็บได้ไม่อั้นเป็นล้านๆภาพนะฮะ เก็บไฟล์บน Google Photo แบบ High Quality นะฮะ เป็นล้านๆภาพ แต่ถ้าเกิดเราเก็บแบบ Original Quality นะฮะบน Google Photo เนี่ย มันจะมากินพื้นที่ ใน Google Drive ของเรานะแต่ว่าเขาเพิ่งประกาศมาเมื่อสัก 2 อาทิตย์ที่แล้วที่นะฮะว่าต่อไปนี้จะไม่ให้ใช้ฟรีแล้วนะฮะถ้าเกิดเซฟภาพเข้า Google Photo นะฮะเป็นแบบ High Quality เนี่ยมันก็จะมากินพื้นที่ใน Google Drive ของเรานะถ้าเกิดต้องการพื้นที่เพิ่มก็จ่ายตังค์ซื้อเพิ่มนะครับ อันนี้เป็นกฎใหม่นะแต่ว่าภาพเก่าๆที่เราเก็บไว้แล้วเนี่ยเขาก็ ยังไม่นับนะฮะยังไม่นับอันนั้นเริ่มตั้งแต่ภาพที่ backup ขึ้นไปใหม่นะฮะ backup ขึ้นไปใหม่เขาถึงจะเริ่มนับเพราะฉะนั้นอีกหน่อยเราก็อาจจะต้อง ไม่รู้ต้องซื้อหรือเปล่านะฮะถ้าเกิดต้องการเก็บภาพไว้บนคลาวด์แบบว่าเพื่อความปลอดภัยนะฮะ ต้องการเก็บแบบ High Quality เนี่ยก็อาจจะต้องจ่ายเงินนิดหน่อยฮะแต่ของ Google นี่เขาถูกนะเดือนหนึ่ง บางอันนี้นะแค่ปีละ100กว่าบาทเองนะฮะปีหนึ่งนะฮะแต่ถ้าเกิดต้องการพื้นที่เยอะๆนะฮะก็ เดือนละประมาณ100กว่าบาทนะฮะเดือนละ100กว่าบาทก็ได้พื้นที่เป็นโอ้เป็น เยอะฮะเป็นหลายร้อยกิกอะฮะนะครับโอเคก็สำหรับวันนี้นะฮะก็ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาชมกันนะครับแล้วก็ขอบคุณทุกท่านที่แชร์นะฮะ คิดถึงทุกท่านก็ต่อไปเนี่ยก็จะมาพบกันบ่อยๆนะฮะทุกสัปดาห์เลยก็ว่าได้นะครับก็จะนำเนื้อหาเนี่ยฮะผลัดเปลี่ยนหมุนเวียนกันมานะแชร์กันตรงนี้นะฮะเพื่อที่ว่าทุกท่านจะได้ไปทำเล่นกันได้นะฮะแล้วก็ใครมีคำถามก็สามารถที่จะเขียนมาถามได้นะครับ โอเคก็ แฟนเพจของเรามีอยู่หลายที่นะฮะ โอเคก็พบกันใหม่แล้วกันนะฮะในสัปดาห์หน้านะฮะวันศุกร์ 9:30 น.นะฮะผมก็จะพยายามมาให้ตรงเวลาเป๊ะๆเลยนะฮะเพื่อที่ว่าทุกท่านก็สามารถเข้ามาชมสดๆแล้วก็ถามสดๆได้เลยนะฮะผมก็จะตอบกันสดๆเลยนะฮะเกี่ยวกับการถ่ายภาพนะการถ่ายภาพถ่ายวิดีโอการเลือกเลนส์การซื้อเลนส์การอะไรพวกนี้นะฮะเกี่ยวกับการเล่นกล้องอ่ะพูดง่ายๆนะครับเหมารวมเลยนะฮะโอเคพบกันใหม่ในตอนหน้านะครับสวัสดีครับ